นี่จะให้ดูข้างใน
ยาสนมเนี่ย
เปล่า นี่ข้างในพระราชวังเขา ข้าวมาคราวนี้มีแต่ของนิดเดียวเองไม่มีอะไรมากแต่นี่เด็ดดวงที่เขาจะบอกตรงเนี้ย มันจะเป็นมังกร
잘해지는 분들
หลังคาตรงเนี้ย เขาบอกว่าเป็นมังกร9เล็บ8เล็บมันจะสวยตรงเนี้ยที่จะสวยเนี่ยตรงเนี้ยสวยมาก อะ เด็ดดวงอยู่ตรงนี้แหละทางพระราชวังอ่ะ นี่อ่ะ หานับเอาละกันนะว่ากี่เล็บเขาบอกมังกรมี8เล็บ เนี่ยตัวเนี้ยจะสวย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ มีพวก ของ ราชวงศ์เขา แต่ตอนนี้มือแข็งมาก ภาพมันจับจอไม่ได้เลย โอเค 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 เอาเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย